ครับปีนี้ความพร้อมของทีมเป็นไงบ้างครับก่อนเปิดเลกครับ
ก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงของ ในการเตรียมทีมอะเนาะแล้วก็หลายๆคนก็มาจากที่มาที่ไปเราเปลี่ยนทีมโครงสร้างค่อนข้างเยอะอย่างวันนี้เห็นก็ ร่างกายหลายคนก็ยังไม่สมบูรณ์100%แล้วก็วิธีการเล่นอะไรเงี้ย ผมคิดว่าน่าจะใช้เวลาอีกสักพักใหญ่ๆเลยแหละกว่าทุกคนจะเข้ากันอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของโค้ชที่จะปรุงแต่งให้มันออกมากลมกล่อม
อยากฝากอะไรถึงแฟนบอลครับ
วันนี้ก็เยอะนะวันนี้เป็นแมตช์อุ่นเครื่องเป็นทางการครั้งแรกก็แฟนบอลเข้ามาหนาตาทีเดียวผมคิดว่า วันแข่งจริงก็น่าจะ เต็มสนามได้ไม่ยากครับ มากันเยอะครับ
คุณหมอครับอยากให้พูดถึงการปรับปรุงสนามกลีบบัวครับ
เดี๋ยวจะมีการรื้อสนามฮะรื้อพื้นหญ้าออกทั้งหมดแล้วก็ฝังตัว subdrain เข้าไปแล้วก็มีระบบสปริงเกอร์รดน้ำแล้วก็เปลี่ยนหญ้าทั้งหมดก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ1เดือน นิดๆ1เดือนนิดๆก็จะ เรียบร้อยสมบูรณ์สวยงามแน่นอนครับ ส่วนโครงสร้างอื่นๆเรื่องอัฒจันทร์เนี่ยก็เดี๋ยวจะมีการปรับปรุงใหญ่เช่นเดียวกันรวมทั้งห้องพักนักกีฬาทั้งหมดแล้วก็ห้อง match com ด้วยก็จะมีการปรับปรุงทั้งหมดครับ เสร็จภายในเร็วๆนี้นะครับ